แต่คนนี้ไม่ต้องรอแล้วเพราะว่าลูกน้อยเนี่ยอายุสองเดือนได้แล้วนะคะสำหรับน้อง Believe ลูกของพ่อตั๊กนั่นเองค่ะช่วงนี้กำลังเห่อทีเดียวเห็นบอกว่าลงรูปลงวิดีโอใน ไอ จี นี่เพียบเลยนะคะเดี๋ยวไปดูพัฒนาการของน้องกันค่ะ ดูเหมือนจะเห่อลูกสาววัยสองเดือนมากซะเหลือเกินนะคะสำหรับคุณพ่อมาตลกตั๊กบริบูรณ์ค่ะเพราะว่าช่วงนี้เจ้าตัวขยันโพสต์รูปลูกสาวตัวน้อยลงใน Instagram บ่อยมากค่ะเจ้าตัวก็เผยว่าน้อง Believe ตอนนี้เนี่ยเริ่มหัดออกเสียงแล้วพัฒนาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะด้านสุขภาพร่างกายตนบอกไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะว่าน้องดื่มนมเก่งมากๆ
เขากินนมแม่เก่งมากครับผมใช่ฮะก็คือ เมื่อตอนแรกๆเลยนะ คือตอนออกมาเนี่ย สามกิโล ตอนนี้ผ่านมาสองเดือนแล้วนะครับ ห้าจุดเก้า กิโลแล้วครับผมพาน้องไปฉีดวัคซีนเข็มแรกเลยนะ เสร็จแล้วหมอถามว่าน้องบิลีฟอยู่ไหน นี่ไงฮะคุณหมอคุณหมอเห็นน้องบิลีฟตกใจฮะเพราะว่าอ้วนมากไม่มีคางแล้วตอนเนี้ยจริงๆฮะคืออ้วนแบบตกใจมากเลยฮะกลัวโตขึ้นมาแล้วหนูเขาจะอ้วนมากเลยเนี่ยแต่คงไม่หรอกมั้งเพราะว่าคือเด็กก็ทานนมแม่ไงฮะ ไม่เอาไม่เอาห้ามห้ามห้ามไม่เอาหนูต้องสวย <laughs> ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะจริงๆนะคืออยากให้ลูกอะสวยๆน่ารักน่ารัก จริงๆแรกๆคิดว่า เฮ้ย พอเรามามีลูกเนี่ยแล้วยิ่งเป็นลูกสาวด้วยรู้เลยว่า คือคำว่าห่วงลูกสาวเนี่ยเป็นยังไงเวลาที่เรามีลูกเนี่ยเราเองก็จะเป็นห่วงนะว่าโตขึ้นมาเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ห่วงหมดนะฮะแต่ว่าคือสิ่งที่เราจะให้กับลูกของเราได้ก็คือ การศึกษาแล้วก็ต้องบอกกับเขาว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดแต่ว่าเราคงไม่สามารถที่จะไป ไปบังคับเขาได้ ว่าหนูต้องเดินเส้นทางนี้นะ ไม่ได้ไม่ได้ผมคงไม่